สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องลีลี่พากินพาเที่ยวทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แอดมีแนวทาง เลขปฏิทินจีนนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปแอดจะให้เลขดับนะคะ งวดที่แล้วก็ผ่านนะ ให้ดับสามล่างนะ งวดที่แล้วนะ มาดูปฏิทินจีนวันที่ สิบหก สิงหา สิบหก สิงหาคมหกเจ็ด มาดูปฏิทินจีนกัน อันนี้งวดที่แล้ววันที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่ง สิงหานะ แปดเก้า หรือแปดศูนย์สี่ ห้า อันนี้ก็ศูนย์อีก แปดเก้าสี่ห้าศูนย์ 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 ไม่มีหก เอาเก้ากับหกตัวเดียวกันก็จะมีเลขหกนะคะ เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเราก็จะใส่สี่หก แปดเก้า แปดหก สี่เก้า สี่หก สี่ห้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ทุกคนก็เข้าอยู่ที่สี่หกนะคะ ทุกคน เข้าอยู่ที่สี่หกนะ มาดูงวดนี้ สิบหก สิงหา สิบหก สิงหานะคะ ก็จะมีเลข มีเก้า มีสอง มีเจ็ด มีสาม มีหนึ่ง มีเก้า มีสอง มีเจ็ด มีสาม มีหนึ่งนะคะ ปฏิทิน ปฏิทิน จีน ปฏิทินจีนมี เก้า สอง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สาม หนึ่ง อันนี้จะเป็นหกก็ได้นะคะทุกคน อันนี้กันหกเอาไว้นะ หก เรามาจับคู่นะคะ แล้วแอดก็จะให้ดู วันที่หนึ่งกันยาด้วยนะ เก้า สอง อันนี้เลขสอง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ สอง เจ็ด สองสาม สองหนึ่ง อันนี้อย่าลืมกันหกด้วยนะคะเก้ากับหกเนี่ยนะคะตัวเดียวกันนะ คือเลขปฏิทินนะเขาเขียนมันกลับหัวได้มันเหมือนเลขทูบนะคะทุกคน แล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง นะคะมาดูอ่าว่าเลขมันชนกันตัวไหนของวันที่ หนึ่งกันยานะ วันที่หนึ่งกันยา อันนี้ของวันที่หนึ่งกันยานะคะว่ามันมีตัวไหนมั่งนะคะ อันนี้มีห้า สองสามเก้าหรือหก สองหนึ่งห้า นี่รู้แล้วห้าศูนย์สาม เก้าสองหนึ่งห้าศูนย์สามเก้าสองหนึ่งนะคะทุกคน ห้าศูนย์สามเก้าสองหนึ่งเก้าหรือหกนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ อันนี้ของวันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกย หกเจ็ด มันจะเลยไปหนึ่งงวดนะคะ ปฏิทินจีน ห้า เก้าสาม ห้าศูนย์สามเก้า ห้า ศูนย์ สาม เก้าเก้าหรือหกนะคะอันนี้ สองหนึ่ง อ่ามาจับคู่นะคะ มาจับคู่ก็ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ก็ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง แล้วแต่ชอบเลยนะคะสามเก้า สามสอง สามหนึ่ง โอ้โหเก้าสอง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง นะคะหลายหางมากอันนี้ ดูซิว่าเขาจะชนกันอยู่ที่ตัวไหนนะ แล้วเราจะตัดออกนะอันไหนที่ออกไปแล้วเราจะตัด อันไหนที่ออกไปแล้วเราจะตัดนะคะ สองหนึ่ง สองหนึ่งอันนี้มีไหมอันนี้ก็มีตัดทิ้ง แล้วก็ ศูนย์สามตัดทิ้ง สามหกมีไหมไม่มีมีนี่ ถ้าสามหกไม่ไม่ต้องแล้วนะคะนี่นะคะ แล้วก็ ไม่มีสี่มีเก้าสาม สี่สองไม่มีสี่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกศูนย์มาหมดแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องเล่นนะ สามหกก็ไม่ต้อง เหลืออะไรอะศูนย์สามสามหกสองหนึ่ง สามหนึ่งไป อันนี้ก็จะตัดอันนี้สามหนึ่ง สามเก้า เอาที่ชนแล้วทีนี้ชนที่เก้าสอง เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็ อันนี้ไม่มีเจ็ด สามสอง ชนกันที่สามชุดนะคะทุกคน ชนกันที่เก้าสองสองสามเก้าหนึ่ง ชน เก้าสอง เก้าสาม เก้าหนึ่งเอ้ยสองสาม นี่ผิดผิดสองสาม เก้าสามแล้วตัดทิ้งไปแล้ว <coughs> เนี่ย เอามาเก้าสามอีกอะไรล่ะ อะไรอ่ะเก้าสองเก้าหนึ่ง ชนกันที่เก้าหนึ่งโอ้ยเละหมดแล้วไม่เละหมดแล้วเขียนใหม่ ชน เก้าสอง สองสาม เก้าหนึ่งนะคะชนกัน ชนกันอยู่ที่สามหางนะคะชนกันนะคะทุกคน อ่า แต่บางทีชนแล้วก็ไม่มานะคะแต่ก็สวยนะเลขสวยนะคะงวดนี้นะ วันที่สิบหกสิงหาคมนะคะหกเจ็ดนะคะ ปฏิทินจีนเอามาดูเลขดับเอามาฝากเลขดับกันค่ะทุกคน มาฝากเลขดับกันนะคะ งวดนี้วันที่สิบหกสิงหานะคะอ่า ที่แอดให้มาอ่ะดู ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเมษาให้ดับห้าออกเก้าศูนย์ วันที่สิบหกเมษาให้ดับเก้าออกเจ็ดเก้าอันนี้หลุดนะคะ อันนี้หลุดเดือน วันที่สองพฤษภาคมให้ดับหกออกหนึ่งเจ็ด วันที่สิบหกพฤษภาคมให้ดับแปดออกหกศูนย์ วันที่หนึ่ง มิถุนายนให้ดับหกออกสี่สอง วันที่สิบหกมิถุนายนให้ดับหกออกสามหนึ่ง วันที่หนึ่ง กรกฎาคมให้ดับสี่ออกแปดเก้าวันที่สิบหก กรกฎาคมให้ดับเจ็ดออก อ่าสองหนึ่งผ่านนะคะผ่านนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งสิงหาคมให้ดับสาม ออก สี่หกนะคะเลขออกสี่หกนะคะ ผ่านนะผ่านผ่านนะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่งวดนะทุกคนหลุดแค่สองงวดเองนะ หลุดแค่สองงวดนะงวดนี้ให้ ให้ดับ งวดนี้วันที่ อ่ะสิบหก เดือนแปด ให้ดับศูนย์ล่างนะคะทุกคนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวนะคะ รอค่ะ นี้แค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะดับหรือไม่ดับนะบางทีอาจจะดับไม่อยู่ก็ได้แต่ที่ผ่านมาสิบสี่งวดหลุดสองงวดนะคะเลขดับนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ดับจริงนะไม่ได้มาหลอกนะคะงวดที่แล้วใครไปดูย้อนหลังได้นะ ว่าให้ดับสามจริงๆนะให้ดับสาม มันออกสี่หกนะคะ งวดนี้ให้ดับศูนย์ตัวเดียวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เฮงเฮงหมันหมานรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ